เราเดินทางมาได้ระยะหนึ่งครับท่านผู้ชมจากเชียงใหม่ใช้เส้นทางสายแม่เสรียงตอนนี้เราแวะพักรับประทานอาหารที่แม่เสรียงครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สะดวกปลอดภัยสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาชมความงามของทุ่งดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคอครับอีกสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเราจะเดินทางไปยังอำเภอขุนยวมซึ่ง ที่นั่นเราจะพักค้างคืนหนึ่งคืนและพรุ่งนี้เช้า เราไปชมดอกบัวตองกันที่ดอยแม่อูคอครับ บัวลอยไข่หวานแม่เสรียงครับ ก่อนถึงทุ่งดอกบัวตองนะครับเราก็จะแวะที่ตลาด ริมทางก่อนครับมีของ ฝากน่าสนใจเยอะแยะเลยที่เห็นเมื่อกี้แวบหนึ่งก็คือบัวหิมะ นะครับบัวหิมะก็มี และส่วนมากก็จะมีมันปิ้ง อันนี้ can fruit ครับ แคป fruit
เชฟฟู้ด
เคป fruit ครับถุงละห้าสิบบาท คล้ายมะเขือเทศผสมกับอะไรสักอย่าง อร่อยเอาเคป fruit ด้วย
คิงขายจะได้อ่ะ โลสี่สิบบาทค่ะ เอาฮื้อโลงเดี๋ยวฮื้อแหมสามสิบ
เคป fruit ให้ถุงให้ลุงถุงหนึ่ง ที่นี่มีบัวหิมะด้วยครับคุณผู้ชมนี่ไงครับ
อ๋อ
กำลังจะให้ดูกิโลละ
เพราะว่าคุย
กิโลละหกสิบบาทครับเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะเคี้ยวให้ดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คล้ายมันแก้ว
น้องเอกมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อันนี้ใช้ลดความดันลดโรคกระเพาะแก้ร้อนในแก้ภูมิแพ้แล้วก็ต้านมะเร็งครับ กรดไหลย้อนด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะซื้อสักกิโลหนึ่ง <laughs>
โอ้นี่เราได้ปิ๊กเลยเนาะ มู่วางการแล้วไอ้เหี้ย ว่า